ป๋ายาวพาไปชมแม่เหล่าวัวลานอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อโดนต้นแย่นี่โดน ก็ที่มันโดน
อ่ะคุณแดงเชิญด้วยกันครับคุณแดงเชิญด้วยกันเชิญด้วยกัน
เนี่ย ยี่สิบสองยี่สิบสามปีแล้วเนี่ย
อ๋อที่ว่าที่ว่า
เออตั้งตัวน้อย
เขาเขาเขาให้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 ลูกไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้เนี่ย
อ๋อแก่แก่นานโอ้มันแก่แล้วเนาะ
นี่อย่างผมผมพูดลุมไว้นะผมไปผูกนุ่มตากแดดมันหอบย่อย
เอ๊ะเอ๊ะ
ลูกมันตายผมต้องไม่โขมาดีกว่า
เอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่เป็นเหล่าที่ไหนไอ้นี่เหล่าเหล่าที่ไหน
ซื้อหมาหนาแล้วอ่ะ
ไม่คุณคุณแดง
ยี่สิบเจ็ดปีแล้วมั้งตัวนี้
อ่ายี่สี่ยี่ห้า
เหล่าที่ไหนไม่รู้เนี่ย
ไอ้นั่น
บ้านตะไอ้
บ้านไผ่
บ้านไผ่ตะไปอยู่บ้านไผ่อ่ะ
อ๋อ เลอ
ซื้อมารุ่นรุ่นซื้อมันสามห้าร้อยแผงแหละ
อืม สมัยโน้นอะเนาะยี่สิบกว่าปีอะเนาะ
ยี่สิบเจ็ดปีเขาดังอยู่ตรงนี้
อืม
หมอหมอแหละ
ครับครับครับ
รถเกี่ยวนั่น
นะเดี๋ยวไปดู แม่เราอยู่ตรงด้านหน้าเลยครับท่านผู้ชม
น่าเชือกหมาเกี่ยวนี่ เรียบร้อยนานสบายแหละ ซื้อไว้โนนโนนหาเราไว้
ปลายาวปกติปล่อยปล่อยวัวกี่โมง
กำหนดได้ขั้นฟรีขั้นอะไรผมการผมเยอะอ่ะ
อืม
เมียบอกแล้ว
<laughs>
เนี่ยแต่เช้ายกหมอกแกงตื่นโอ้
โอ้
คืนผมนอนบ้านผมนี่เบียโถ
ครับครับ ครับ
หลับดีเมื่อยเมื่อยหลับ
อืม
ว่ารู้ผมจะตบเธอเลยดิก็กูก็เมื่อยกายกูได้หยุดไหมอ่ะ
<laughs>
โอ้แต่นั้นเขารู้ทั้งประเทศไทยนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรนะมาปลายาวเนาะ
ฮะ
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ไรแล้ว
อืม ยุ่งยุ่งไหมเนะครับยุ่งไหม
ยุ่งยุ่งมายุ่งมา
เหรอ
ทั่วประเทศ
ยุ่งมา
ไม่ธรรมดา
นี่อ้วนแล้วนะ ฮะแดงนี่อ้วนแล้วนะก็
พ่อของวัน
นะ ดีเลยนะ
เออตัวนี้สวยด้วยเนาะแม่แม่พันธุ์ตัวนี้เนาะ
เป็นไรนะ
เออมันมันท่าท่าประกวดตัวนี้เนาะ
เนี่ยเนี่ย
เออ
ซื้อลูกพี่กันมาเนี่ย
เนี่ยตัวนี้นะ
ครับ
อ๋อเนี่ยตัวนี้เป็นของปลายาวเหรอตัวนี้
ครับซื้อลูกพี่เลย
เออมันมันถ้าถ้าประกวดได้เนี่ยตัวนี้เนาะ
ได้นะ
ได้ไหม
ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหม
หัวประกวดมันหายาก
เลอ อ่ะ อ่ะดูตัวไหนก่อนก็ได้ปลายาว
อะ
ที่ว่าเป็นแม่แม่พันธุ์ของกูแดงก่อนก็ได้ ที่ว่าให้ที่ว่าลูกที่ว่าตัวที่เราพูดเมื่อกี้ที่ว่าเหล่าอะไรเมื่อกี้กูแดง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูตัวไหน
เนี่ยเนี่ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ครับเราอมยิ้มอะ
อ๋อนี่เราเยอะหมดเลยนะครับเนี่ย
ครับเนี่ยคู่นี้ของคู่แล้ว
ทั้งคู่เลย
นั่นเราประกดขัง
ตัวตัวนี้ด้วยใช่ไหม
เราประกดขังด้วย
อ๋อตัวนี้ปรากฏครั้งตัวนี้นะ
ครับครับครับ
เนี่ยท่านผู้ชมตัวนี้นะปรากฏครั้งเลยนะปรากฏครั้ง
นะนะ
อืมตัวตัวตัวนี้มามาอยู่นี่นานยัง
ผมค่ายแม่ไปตั้งกันน้อยอ่ะ เอ๊ะมันติด
แม่เจ๊พายไป
เจ็บพายไปอ่ะ
แม่ปรากฏครั้งเนี่ยไปไปใช่ไหม
ครับ
ตัวตัวนี้เป็นน้องของปรากฏครั้งนะ
ครับแม่แม่มันว่าแม่มันอะตัวนี้ลานมัน
อ๋อ อ๋อนี่หลานใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ เนี่ยหลานว่ากดครั้งนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเขาให้ลูกกี่ตัวแล้วอยู่ที่นี่
สองสองตัว
สองตัวตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียทั้งนั้นเลยเนี่ยก็
เออเนาะ
ใน
เนี่ยนี่แหละครับแม่แม่ปรากฏครั้งเอ้ยหลาน นะครับรุ่นหลานของปรากฏครั้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยลูกมันเนี่ย อ่า
เดี๋ยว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 ค่อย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 ดูค่อยค่อยค่อยแอบแอบดูก็ได้มั้ง เออเพราะว่าถ้าไล่เงี้ยมันกระจายหมดเนาะ
ในในตัวเนี้ยที่ขายลูกไปสองหมื่นเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวเนี้ยอีแดงเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อนี่ครับเนี่ย
เนี่ยที่ตกเทียวานที่นั่นเอาไป
อื ม ขายลูกไปสองหมื่นเนาะ
ครับอันนี้
เนี่ยไอ้ไอ้นี่เหล่าที่ไหนเนี่ย
ซื้อขูแดงมาปล่อยไว้อ่ะ
เลอ อืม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 เฮ้ย
เขาปิดกันเขาหักอยู่
อืม
ที่เกี่ยวกับมันเลย
ขายไปนานยังสองหมื่นอ๋อที่ว่าจะเอาไปประกวดนี่ใช่ไหม
นี่ตัวเธอว่าวัน
อ๋อที่จะเอาไปประกวดที่สิบแปดเนี่ยนะ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือ แต่ลูกเขาว่าน่าจะไปเล่นลานได้เนาะ
เราดี
เราดีใช่ไหม อืมนี่แหละของครูแดงนะครูแดง อืมอืมอืมพูดง่ายให้เขาอ่ะพูดง่าย <laughs> เออ อืม อ่า
เหมาะแหละเกี่ยว
มีมีตัวไหนอีกที่ว่าที่ว่าเราได้คุยกันเมื่อกี้นะครับเราไหน
ของเนี่ยของกำนันป่ะ ของกำนันป่ะ
เออดูของดูของมันบินเหลือตัวเดียวตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตกใจว่าตัวไหน พ่อพันธุ์ยุ่งไหมเนี่ย
ยุ่งหมดอะ
ไม่ยุ่งใช่ไหม
ยุ่งยุ่งมา เนี่ยเนี่ย หาเอ้ย
คือตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ของกำนันเขา
อ๋อนี่ครับของกำนันบีนนะครับเนี่ยเนี่ย
ของกำนัน
เหลือตัวเดียวเนาะ
ครับครับ
เหลือตัวเดียวเนี่ยเหลือตัวเดียวนะครับเนี่ยไปละไปละ เนี่ย เนี่ย อืมเขาให้ลูกอยู่นี่เขาให้ลูกไปกี่ตัวละ
สี่ตัวแล้วว่ะ
กี่ตัว
หมดสี่
อยู่อยู่ในนี้มีลูกเขาไหมไม่มี
ไม่มีเขาเอาไปหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้วเนาะอ
ทีนี้เป็นของผืมทีเนี้ย
ม เออเออเดี๋ยว อืมเดี๋ยวเขาจะเอากลับเมื่อไหร่เอาไปเมื่อไหร่ไม่รู้
อะ
เขาจะเอาไปไหม
เขาไป
เอาให้ไว้ที่นี่เลยใช่ไหม อ๋อเอาไว้ที่นี่เลยอืมอืมอืมนี่ก็เหล่าวัวลานนะตัวนี้เนาะ
เราโบราณ
เหล่าวัวลาน
ว่าเจอของมันเสียก็มา
อืมอืมอืมโอ้ลูกเล็กนี่เนาะตัวผู้ตัวเมียผู้เล็กเนี่ย
ตัวเมียตัวเมียมันจะเอาก้อนมันแม่มันเป็นมังกะหลอน
เลอ
แม่มันตัวนั้นอ่ะ
อืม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  อ้าวมีมีแม่เราตัวไหนที่ว่าเรานั่งคุยกันเมื่อกี้ เราเราเราไหนนะครูแดงเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้ เราไหนนะที่เรานั่งคุยกันเมื่อกี้ เออมีเราไหนบ้างเดี๋ยวให้ทางทางปายาวบอก
อ่ะ
เราไอ้ไอ้เพิ่มตัวบางโคตร ดูอ่ะ
ดูดูดูนู่น
ดูเดินเลย
อ๋อดูนั่นใช่ไหม ดูเลยไปแล้วท่านผู้ชม เราไหนนะครูแดง
ไอ้เพิ่มบางโคตรแถลง
อ๋อ อืมอืม
นายเพิ่ม
อ๋อรอยเพิ่มใช่ไหม เนี่ยครับนู่นขายแล้ว
ยังไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับเนี่ยนะครับ
น่าก็ตักมาตัด
เนี่ย
อ่ายอดยอด
นี่นะครับตัวนี้ตัวนี้แหละครับ
ไม่ไม่ ตัด
อ่ะ มีเราตัวไหนที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละครูแดง
ไหนโอ้ มีทายเลยใช่ไหมเรา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
นี่เลยทานแล้วตัวนี้ดูแล้วดูแล้ว
เรามี เนี่ย เราชนะน้องนกเหรียญ
อ๋อนี่นะ
ครับ
นี่เราเราตะหน้าน้องนกเรียนนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
อืม
ให้ลูกไปเยอะยังเฮ้ยทางเฮ้ยขายาว
ผมเพิ่งได้ตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียว
สองตัว
สองตัวตั้งหมาหมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคู่กันเนี่ย
อ๋อเนี่ยนี่นี่แม่ลูกกันเนี่ยสามตัวเนี่ยเนาะแม่ลูกกันเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย แม่ลูกมัน
อ๋อนี่นะครับเนี่ยเนี่ยเรานกกระเรียนนะเนี่ยเนาะ
อืม
อืมอืม
โอ้โนนเด่นเกี่ยวหมดเลย
อืมอืม เดี๋ยวในนี้มีมีก็มีพ่อพันธุ์ตัวเดียวตัวนั้นเนาะ
สองตัว
สองตัวสองตัว
สองตัวนี้อีกตัวหนึ่งไปไหน
ตัวน้อยนู่นน่ะเปียฮีนู่นน่ะ
ตัวลูกไหนครับ
ตัวตัวไหนนี่อีกตัวนี้อีกตัวนี้
ตัวนั้น ตัวตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนู้นตัวน้อย
อ๋อตัวน้อยเห็นแล้วตัวน้อยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เปีย เย็นฮีเปียเหรอ
เลย ไอ้ไอ้นี่มันขึ้นอย่างตัวตัวน้อยเนี่ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วใช่ไหมโอ้เนี่ยแหละตัวน้อย
วัววัวเลี้ยงไว้ทำบ้าดีอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวน้อยนี่เราที่ไหนตัวน้อยเนี่ย
นี่ เดี๋ยวฟังว่า เราไอ้นี่เราเราเราจันแหลมตัว
เราไปดังจะแหลม
ด่างจะแหลม
ปลาแช่สุพรรณนะปลาแช่ที่อยู่กับพวกตัวชัยอ่ะ
อืม ครับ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 
เป็นร้าน
อืมอืม นี่พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้เป็นเราที่ไหนนะพ่อพันธุ์
เนี่ยเราลุงรวย
เราลุงรวยเนาะ
พนมทวนอ่าเราตะปู
เราตะปูนะครับเนี่ย
อ่าแต่ว่าพวกลุงรวยพนมทวน
อืมข้อลุงรวยพนมทวนนะครับเนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้ได้มานานที่ว่าไอ้ตั้งแต่ลูกแอร์เลยใช่ไหมที่บอกว่า
ตั้งลูกแอนน้อยๆอ่ะ
อืมทับได้สองรุ่นแล้วเนาะที่บอกเมื่อกี้เนาะ
สองรุ่นสองรุ่น
ทับได้สองรุ่นแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเราลุงรวย เนี่ยครับ อ่ะ แม่เราก็โอ้โห เลี้ยง ลูกกับแอร์เยอะกว่าหน่อยเนาะ เพิ่งเกิดใช่ไหม
ไอ้ลูกนี่
สีดางนะ
ลูกอี หนวดแหละ
อ่าสีดางเหมือนนะ
ตัวนี้นะ
แล้วเราไพวาน
ตัวไหน
อีน้อยหนวดนะ
ยาง
อ๋อ ไอ้นวลตัวนั้นฐานตูดให้เราตัวนั้นนะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ ตัวหน้า
ตัวนี้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ของไข่หวานใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่เหล่าของไข่หวานนะครับเนี่ย
ไพวาน
อืมอืม
เนาะ ลูกอี ตัวดีแล้ว
อืม นะครับแม่เหล่าวัวลานของ อ่าทางครูแดงนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ จึงให้ทางป๋ายาวนะครับเป็นคนดูแล ตัวตัวไหนนะ
น้องสาวให้ดูดับเดียวใส่ไว้ ไว้ตะเกียน
เนี่ย
นี่เนี่ยอีกำไรเนี่ย
ตัวตัวนี้นะ
อ่าน้องสาวให้ดูดับเดียว
น้องสาวดูดาบเดียว อืมอืมอืม
นี่ตัวนี้เนี่ยที่บ้านเลยลูกอีนั่นนะ
เวลาได้ตีเซฟ ตลอด
ตัวไหน
เวลาได้ตีเซฟ
อ๋อเนี่ย
ครับ
นี่ร้านจุดพิเศษใช่ไหมอ๋อที่ว่าเราจุดพิเศษนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ร้านจุดร้านจุดพิเศษนะครับเนี่ยร้านจุดพิเศษ เนี่ยนะครับ
ลูกนี่กินนี่นะก็นะลูกตัวไฟกู นะ
นะ อ๋อมีนะ
เห็นไหม
มี
หน้ามันยกมีนั่นนั่นหน้า หน้ากูหน้า
อ้าวมีตัวไหนอีก ที่ว่าพอเอาดังๆหน่อยอ่ะ อืม
เดินเดินเดิน นี่นั่น
อ่ะปลายาวตัวไหนดังๆหน่อย
นะ
ไหนที่ว่าดังๆที่ว่าเราดังๆอ่ะปลายาว
นี่นี่นี่
มันมันยุ่งใช่ไหมมันยุ่งใช่ไหมตัว
นี่พี่สาวไอ้ประดูสี่หมื่น
อ๋อเนี่ย นี่นะครับพี่สาวเขามาดูสิบหมื่นนะครับนี่ท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย
เราไอ้ลบ
เนี่ย
นะเราไอ้ลบ
เอ๊ะใช้ใช้ใช้ลูกเขาป่ะเนี่ยเดินไปเนี่ยไม่ใช่ใช่
ใช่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 
ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ตัวนู้นเราไอ้ลบก็ไอ้สีขาวเราไอ้ลบคนนั้นสนใจ
ตัวลูกอ่อนนะตัวเดินนะ
บ้านแหลมตัวเดิม
ดูไป
ตัวเดิม
ตัวเดิน
ที่เห็นฐานตูดให้เราเลยนะ
อ่าครับครับเลย
ลูกมันเนี่ย
พี่สาวเรา
เห็น
เนี่ยเนี่ยแม่ลูกมันนั่นแหละ
อืม อ๋อนี่ใช่ไหม
ครับครับเนี่ยแม่ลูกมันนะ
อ๋ออ๋อแม่แม่แม่ลูกใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
เออตัวผู้ตัวเมียลูกเขาอ่ะ
ตัวเมียตัวเมีย
อ๋อเออด่างสวยเนาะ
นั่นแหละ นั่นน่ะนะ
เนี่ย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 นะ
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นหัวนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยลูกเขาเนี่ยตัวแรกเนี่ย ด่างสวยเลย
เนี่ยลูกมัน เนี่ย
อืม โอ้ถือว่าเลี้ยงได้ได้ได้ดีเนาะอ้วนเนาะอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยวัว
อ้วนแหละ
เออมันมันมันไม่ผอมมันเนาะ โอ้ ตอนนี้ช่วงหน้าแล้งนี่ก็กินส่วนใหญ่กินหญ้ากินฟางนะ พะยาว
ครับ
นี่เราอยู่ผมจะดามเราเลย
อืม ตัวไหน
ดาม
ดังเหรอ
ดามเหรอเนี่ยนะดามเราก็อ่าอ่า
อ๋อตัวตัวนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ครับเนี่ยเนี่ย
ครับเราอยู่ตรง
เนี่ยเราเยผงด้วยเนาะ
อ่า
ใช้ใช้ลูกเขาไม่อยู่ข้างๆกันนะ
โลกโลกเขา
ลูกเขาใช่ไหม
ครับ
อืม
โลกมันโลก โลก
เนี่ยนะเนี่ยเนี่ย
ครับครับ
ลูกด่างสวยเนาะเนี่ยเนี่ยลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
แล้วโลกมันโลกมัน
ตัวนี้ลูกของตัวโน้นนะ
อ่าโลกไอ้นี่
มันคลอดได้เนี่ย
คนอะไรวะล่ะ
ตัวผู้ด้วยนะ
ตัวผู้ตัวผู้
เออสวยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะเนี่ยเนี่ย เหล่าเยผงเนาะ อืมอืมโอ้ก็เหล่าดีๆเยอะนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะ ก็ไม่ ไม่น้อยนะครับท่านผู้ชมเหล่าดีๆทั้งนั้นเลย
ตัวไอ้ตัวไหนโลกอีนี่ยังโห
นะ
โลกตัว ไหนมากระเป๋าวะ โอ้ โห
อ๋อ
วงเลยวะ
อะไรนะ
ว่ามันอ้วบ
อ๋อ
แล้วไอ้นั่น ไอ้ร้านนี้มากระเป๋าตัวเขาคนอื่นมา
โอ้ อืม แม่เนี่ยนะ
อ่า
แหม
อยู่ของน้องสาวมากระเป๋าตัวเขาจะงุ่ม
อ๋อ
เก่งเขาจะงุ่ม
จัด
อ๋อหมากระเป๋าใช่ไหม
อ่ามากระเป๋าเขาจะงุ่ม
อืมเป็นเหล่าเดียวกันเนาะ
อ่า อยู่ของน้องสาว
ลูกของน้องสาว
อ่า
อืมอืมอืม หมากระเป๋าเขาชะงม
อ่า ไอ้นี่มากระเป๋าก็อยู่หนูอยู่โม่โผยแม่นอกแม่เจ้าหนูอยู่ว่าโผย
อืมหมากระเป๋าอยู่บ่อพลอยตัวนี้อยู่บ่อพลอยแล้วใช่ไหม
แม่แมวไปอยู่ด้วยกันแหละอยู่ของบ้านที่
อ๋อทั้งแม่ทั้งลูกเขาซื้อไปหมดเลยใช่ไหม
แม่ตาย
อืม
นี่เรา ไอ้โผมงคล
เอ๊ะ
นี่เราโพมงคลนะครับเนี่ย
อ่ามาจากของเสื้อผ้านะ
เนี่ยตะคอกเสียไผ่นะครับเนี่ยไปโน่นโน่น อ่าด่างแดง
เอ๊ะ
อ๋อมันยุ่งใช่ไหมตัวเนี้ย
โอ้ลองเราไม่ไม่เมื่อก่อนนี้ฝาแล้วเมื่อก่อนเราปิดตูนเลยแหละ
นะ แรกๆเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหมยุ่งมันยุ่ง
ลูกลูกลูกอ่อนนะ
งั้นงั้นป๋ายาวต้องระวังให้ผมนะผมไม่ได้ระวังนะผม ลูกแอร์ตรงนี้เนี่ย การการขายการอะไรเนี่ยให้ทางป๋าเจ้าจัดการใช่ไหม
อยู่แต่เขาคนเดียว
ผมใคร
อ๋อป๋ายาวจัดการหมดเลย อืม
ผมใคร
เขาเขามีคนมาดูเรื่อยๆเนาะ
ว่าหมามติดพวกนี้มด
เลอ อืมแล้วแล้ว แล้ว ไอ้ ส่วนใหญ่เป็นคนทางไหนมามาซื้อ
ขาล่างหมด
ทางทางใต้ใช่ไหม ทางประจวบทางโน้นนะเนาะ
ถึงถึงมันออกตลาดนะ
อ๋อแถวอ๋อแถวเนี้ยเพชรเราเนี่ย
ครับเขาเป็นเรา
อ๋อแถวเพชรเราอะมาซื้อส่วนใหญ่เนาะ อืมอืม อืม
เราเสียนะอย่างเนี่ย
เอานะ
คือกวดติดกับนี่สีด่างดำไหม
คือนะ เนี่ย ว่าถึงมั้ง ลงเครื่องระเบิด
โอ้เนาะ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ก็พอเลี้ยงคนเดียวก็พอดีเนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่
ลอยฟ้า
เออเรารวมสักลูกแอร์ด้วยก็ร้อยกว่าตัว
อย่างบาย
อืม
เข้าได้ได้
ส่วนตัวที่เป็นแม่ฮะแม่ให้ลูกได้นี่เยอะมากเนาะอู้เยอะเยอะเยอะ
โอ้โหตาเขาหนีนะ
ที่ให้ลูกได้เยอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยให้ให้ลูกได้ทั้งเลยเนี่ย เนี่ยให้ลูกได้ทั้งนั้นเลย มันไม่ใช่แม่สาวเราเพื่อนเนาะเป็นแม่ที่ให้ลูกได้เลย เนี่ย นี่นะครับ
อันนี้โตกมาถึงอะไรเนี่ยตัด ลง
แม่เป็นคนยาวกว่าวันนี้แหละ
นะเบื่อ โตกลูกจัดนะ
โอ้ยเนี่ย
อ่า
ได้บัวกินอาหารบอกแล้ว
นี่นี่เรา นี่เราพ่อพันธุ์นะครับ
ผมเลิกมานานแล้วหัวมันกินอยู่บ้านสบายผมเลิก
โอ้ได้แล้วหัวอาหารนี่ไม่ได้เชื่อผมว่าผมไม่ให้กินเลย
ผมได้กินด้วยนะ เนี่ยหลุยนี่พอดีไหม
เห็นผม
นะครับ
มันเส้น
ก็ประมาณนี้นะครับแม่เราวัวลานของ
ดูนี่นะ อ่ะ
ครูแดงนะครับจึงให้ทางพะเยา มาเป็นคนดูแลนะครับตรงนี้
นะ